สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปาล์มนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดคลิป TikTok ที่ไม่สามารถโหลดได้ TikTok นะครับ โหลดแบบไม่มีลายน้ำด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนแรกเราต้องหาคลิปก่อนนะครับ ลิขสิทธิ์นะครับ ขอ นี่อย่างคลิปนี้นะ
รู้ว่าเราต้องจากกันรู้ว่าเธอต้องจากไป
คลิปนี้ ติดลิขสิทธิ์นะครับผมขออนุญาตปิดเพลง
ฉันยังไม่ไปไหน ถึงจะรู้ว่าเธอไม่กลับมารู้ว่าเราต้องจากกัน
นี่นะครับไม่ ไม่สามารถโหลดได้ ในขั้นตอนแรกนะครับ
รู้ว่าเธอต้องจากไปฉันยังไม่ไปไหน
เราต้องคัดลอกลิงก์เลยครับ
เธอรู้ไหมว่ารอเธอกลับมาฉันรอเธอเสมอ
ใครใครที่ยังไม่เคยคัดลอกลิงก์มันจะอยู่นี่ครับเลื่อนเลื่อนมา นี่ครับ
ถึงจะไม่ได้เจอ
นี่ผมคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วให้เราออกนะครับ ออกจากแอปมา แล้วให้เข้า นี่นะครับ เข้า Google Google Chrome นะ ใช่ไหมอ่า แล้วให้เราพิมพ์ว่า TikTok ดาวน์โหลดนะครับ นี่พิมพ์ว่า TikTok ดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ อันแรกเลยครับ ดาวน์โหลดวิดีโอนะ มันจะไม่มีลายน้ำไม่มี ไอ ดี เขาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้เราเสร็จแล้วให้เราใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาครับ เรากดนี่ฮะ กดมุมขวา แล้วมันจะโหลดครับ นับหนึ่งถึงร้อยนะครับ ครั้งแรกก็จะช้าแบบนี้นิดนึงนะครับอ่าถ้าเราเสร็จแล้วมันจะมีให้เราเลือกอยู่สามเซิร์ฟเวอร์นะ ให้เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะเอาอันหนึ่งนะ นี่ครับ เห็นไหมก็จะดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากดเข้าดูได้เลยครับ นี่เห็นไหม
รู้ว่าเราต้องจากกันรู้ว่าเธอต้องจากไป
ไม่มีลายน้ำภาพคมชัด ลื่นเหมือนตอนแรกเลย
ฉันยังไม่ไปไหน
อ่า
ถึงจะรู้ว่าเธอไม่กลับ
แค่นี้ครับ สำหรับใครอยากให้ผมสอนอะไรสามารถเม้นไว้ได้เลยอีกนะครับ ผมจะหามาให้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ